สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Grakk นะครับในตำแหน่ง roaming support นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank con ประมาณ สี่สิบเจ็ด ดาวนะครับผมโอเคไปลุยกันเลยเนาะเกมนี้น่าจะเล่นยากพอสมควรเนาะครับ คู่กลางเขาค่อนข้างซีซีค่อนข้างแน่นเนาะ แล้วผมไม่ชอบตีมี่ด้วยนะประเด็น แล้วมันก็จะวิ่งตกใส่เรา โอเค ประเด็นคือมีอเลสเตอร์ด้วยนะเกม เกมบุกกับเกมรับเขาค่อนข้างดีเลย ตายตายแล้วเนี่ย อ้าวเชี่ยผมดึงไม่โดน เล็งเยอะไป อดเลย แล้วตีมี่มันไปไหนวะเพื่อนๆ ตีมี่หายนะ บอกเพื่อนก่อนอยู่บน ไหนอยู่ตัวประมาณนี้ไหนอย่าไวโอเข้ามา โอเคบนน่าจะเยอะนะครับผมอเลสเตอร์ ได้ปะ โอเคได้อยู่นะครับผม เกมนี้ฮีโร่เราแอบกำๆไปนิดนึงนะเสียดายจัด โอ้ไม่ได้ว่ะแม่งเอ้ยผมนึกว่าจะดึงไปนะประเด็น เสียดายจัดงั้นเอาไอ้นี่ก็ได้มังกร ตีมี่เจ็บแล้วนะครับ โอเคยีน่าเข้ากลาง โอเคดึงได้ เฮ้ยผมถอยเลยผมถอยเลย อะไรนะอะไรนะ ไอ้เหี้ยมันอยู่นี่ ใครเข้าวะนะโอ้โห กูจะรู้อ่ะเชื่อผมจะเอาไวโอนะ โอเค ช็อตนี้เล่นเอาดีอยู่ช็อตนี้เอาดีอยู่ เอาดีดิเขาฝั่งตรงข้ามยังไม่มีล้างเลย อ๋อไวโอไวโอเจ็บอยู่นี่หว่า กลับนิดนึงนะครับ ผมเลือดไม่พร้อมว่ะ เอ้ยออกต้านซีซีก็ได้นะเดี๋ยวกดอันติไม่ทัน
ฝากดูบัฟแดงให้ที
อ้าวแล้วพวกทิ้งพวกทิ้งล่างเฉยเลยไอ้ทิ้งทิ้งกลางเฉยเลยนะยูเอเพื่อน เทลสองคิวแล้วนะครับอย่าไปเลี้ยงเทลก่อนเนาะ บนน่าจะไหวอยู่อะผมคิดว่า โอเคสวยอยู่ โอ้ไอดีไปห้าวนะเมื่อกี้นี้ผมเห็นอยู่ เล่นบนโอเคได้ดาร์กมา จะสี่นาทีนะผมว่าเอาล่างได้ตีมี่ตีมี่เกิดทันไหมเนี่ยเดี๋ยวบี้ให้ รอดว่ะเพื่อนเอาไปไหนนะ เอา อะไรอะ อืม เหนื่อยใจอะอุตส่าห์ ผมก็อุตส่าห์บี้ให้แล้วนะเสียดายจัด ฮะเนี่ยเสียล่างเฉยเลยงงปะ อืมหัวจะปวดครับประเด็น เทลเอ้ยอุตส่าห์แทนที่เอาป้อมก่อนแม่งไปเอาคนก่อนหัวจะปวด อืมไม่โดนเสียดายจัด ไอดีตัวยิ่งกำๆด้วยนะครับโดนยีน่าตบเป็นลูกเลยนะ หาเอาตัวประหลาดมาเล่นนะเพื่อนๆเล่นยากเฉยเลยนะประเด็นเกมเนี้ย เกมนี้เจอตีมี่อเลเตอร์ด้วยนะครับต้องดักแล้ววะ อ้าวเข้าไปใหม่นะไม่เห็นเหรอ ไม่ได้นะเนี่ย ล่วงเฉยกำๆเลยช็อตนี้เดี๋ยวรอเกมรับเรา อืม ได้ไหมเนี่ยโอ้โห จะฟิกจับป่ะดิ โอ้เศร้าจัดเพื่อนช้าไปนิดเดียวนะ นิดเดียวจริงๆไงไม่ไม่ทันวะไอ้นี้เรา โอ้โหแล้วซานี้จะแบกได้ไหมในเกมนี้ ตุตุยังไงก็ไม่รู้นะ อืมไม่ทันอีกโดนจับอีกเอ้ยโดนไอ้นี่อีกโอ้ยหูหัวจะปวด อะไรก็ไม่รู้ แต่ยูเอะยืนค่อนข้างดีอยู่นะ โอ้ยืนหน้าผมทีกูจะรู้ว่า อ่ะเพื่อนๆคิดดูนะถ้าผมยืนหน้าใช่ไหม แล้วทำไมมันไม่ยืนหลังผมปะเอองงปะทำไมผมต้องยืนหน้ามันอ่ะมันมันก็ยืนหลังผมได้นะ งงผมก็งงเหมือนกัน เนี่ยยูเอะยังเนี่ยยูเอะยืนอย่างยืนเหมือนยูเอะอะจบเลยเพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องเยอะเอาจริง ไอ้นี่ได้แค่ ulti แล้วก็ตีต่อไม่ได้ครับผมผมเคยเล่นอยู่นะสำหรับไอ้อะไรวะซานิสอะ เจอตัวหนีนี่สบายชัดจัดเลยได้แค่ ulti ลงหัวนะครับแล้วมันก็หนีไป ไอ้นี้ late game ก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ล่างตีมี่อยู่ล่างวะเนี่ยเนี่ยจะเดินนำหนูนะเอ๊ะนำหนูห้าเลยอะ นำแก๊กดิ เอายังไงยูเอ ตอนนี้ยูเอไปเช็ค ผมได้มาหนึ่งจังหวะนี้มีล้าง อันนี้ช่วยไม่ได้แล้วเนี่ย ดีนะได้ไอ้นี่มาอยู่ ได้เลสเตอร์มาอยู่นะครับโอ้โหมีล็อกหลบแบบดิจิตอลโอ้โหผมดึงไม่โดนหรอเศร้าเลย ช็อตนี้ เรียบร้อยโดนตะเอ้ยโดนใบไปหนึ่งที มาหรือยังล่ะเพื่อน ฉันขอได้ไหมเพื่อน <laughs> มึงมานี่เยอะอย่าเยอะครับ ตายไปซะอย่าเยอะ โอเคถอยก่อนถอยก่อน อ่ะยูเอะยูเอะยืนดีนะเพื่อนๆทำไปเล่นไปเนาะ โหไอรีหวังว่าไอรีเกมนี้จะช่ำนะ ได้มาสามคิวละหวังว่าจะไม่พลาดก็พอ ทีมี่อยู่ล่างนะครับผม ที่มี่อยู่ล่าง เคลียร์คลิปอยู่คนเดียวโหน่าจะไปโถมโถมเอานะ ไหนไหนไหนเดี๋ยวดูดูสดสด โอ้ถอยเลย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 แม่งดึงไม่โดนนะแล้วหืมแล้วแม่งไอ้นี่มาด้วยตีมี่นะครับ ผมนี่เล่นไม่ได้นะเจอตีมี่อ่ะรำคาญจัดนะ เอาสวยดิ โอเคงั้นเราเล่นกลางก็ได้ โอเคไม่มี ดึงเช็คไปก่อนนะครับ ได้ปะ โอ้โหดูดสาม ผมต้องเล่นแล้วเพื่อนดึงมาตัวหนึ่งสวย ไอรีไอรีเข้าที่หลังน่าจะได้หมดสวยครับผม โอ้โหมีล้างนะดูดได้แป๊บเดียวเองเสียดายจัด มีอีกตัวหนึ่งมานี่ โอเคได้อยู่ โอเคคลิปล่าง โอ้ยสะบัดดาบพอดีเสียดายจัด เทลมันไปยิงมันหน่อยดิวะเทล เทลทำอะไรนะเทลเอาป้อมก่อน ว้าตายแล้วไม่ได้ล่างนะครับเสียดายจัด ออกสร้อยเขียวนิดนึงนะ จะได้ไม่ต้องกลับบ้านเยอะสักเท่าไหร่ ให้เขาออกมาจากนอกบ้านก็ได้นะเพื่อนๆ เฮ้ยโดนไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคไม่มีวะ เว็บล่างดันสูงอยู่ ฮาเลสเตอร์ ไม่มีใครยืนอยู่กับผมเลยวะ ไอ้นี่ไปบนนะเทลอะ อืมยังไงดี โอเคไม่มีนะดึงเช็คเอานะครับ โอ้โหต้องถอยเลย ได้ปะ ยู เอ เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อนมาหน่อย สวยโอเค เอาแล้วแก๊กมือผีนะระวังนะครับ แต่ ยู เอ timing ดีจัด ตอนเนี้ยแก๊กตายละ <laughs> ไม่มีคนมาเล่นกับผมเลย ตอนผมดึงได้เมื่อกี้นี้ก็โอ้โหเศร้าจัดและดูดได้ด้วยนะโหเมื่อกี้โถม damage กันเข้ามาน่าจะตายกันหมดนะครับ อันนี้ให้มันนะถ้าผมดึงก็ผมน่าจะตายเองอะเอาจริง เทลมีเอ้ยไม่ใช่เทลดิ โอเคได้อยู่ อันเนี้ยจะตามผมหรือเปล่า อ้าว กูจะบ้าตายนี่มันอะไรกันวะเนี่ย เอาไป มียูเอกับไอรินะครับ เอายีน่าอยู่ข้างล่าง ไม่จะเอากลางไหม มีอเลสเตอร์ด้วยวะ ไม่ได้วะโอเคแต่ได้บนอยู่ ถอยก่อนนะครับ เอา dark นะ ดึงใครก็ไม่ได้อะดึงใครก็ได้ที่ไม่ใช่ตีมี่อะ อันตรายนะดึงตัวนี้มา ตีมี่มาเช็คละ แล้วก็จะโดนเช็คเอง ยีน่ามา เอาถือว่าได้ล้าง โอเคสวยอยู่ นี่ไงล่ะหนึ่งทีฟิกดึงตึงๆ ไปเอา dark ไปเพื่อน ซับให้ขนาดนี้ละ เอาจน late จริงๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอ Grakk มือผี ตีมี่อยู่บนกับอทางของ ตู้เหลนนะครับผมถ้าน่าจะกลับมาแล้วล่ะ โอ้โหมันแปลงร่างพอดีผมแล้วชอบจริงๆเฮ้ยมันไม่มีล้างแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันไม่มีล้างแล้วนะครับ ได้ปะเอ้าเรียบร้อย เอาได้มาหนึ่ง ไปไปโถมไป โอเค มาเลยมึงอะสักตัวหนึ่งสวยครับผม ผมมีเกิดนะเทลมันไปไหนวะ มันจะไปทำไมบนวะเทลงงจัด จะบ้าตาย ได้ไหมเนี่ยโอเคจบได้แล้วนะครับ <laughs> กว่าจะจบได้นะเพื่อนๆลำบากอยู่เหมือนกันนะครับผม เล่นลมมันเหนื่อยนิดนึงนะเอาจริง โอเคครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับ Grakk นะครับในตำแหน่ง Roaming Support นะเพื่อนๆเกมนี้ก็ ยู เอ ค่อนข้างยืนดีมากเลยนะครับ และเกมนี้ผมเล่นยากด้วยมีเลสเตอร์กับทางของตีมี่เนาะเล่นลำบากนิดนึงนะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย